น้องจ๋าควันอุยอุยมาอีกแล้ว มาส่งถ่ายกันเฮาวันนี้วันที่สามสิบเนาะพี่น้องสองพันยี่สิบสองมาเลิกงานมานั่นแหละจมแปบแปบนี่ลูกชิ้นพี่น้องตำส้มตำฉลองอยู่ผู้เดียวนี่แหละอ่ะมื้ออื่นฉลองอีกฉลองไปหลายๆมือ <laughs> มาตำแจ่วไก่ก็เหลือคือเก่าหิว โอ้ยเฮ็ดให้ฝรั่งแล้วบัดนี้ก็เจ้าของเนาะพี่น้องเอ้ยเจ้าว่ามาขนมจีนขนมจีนพี่น้องแซ่บบ่ขิงป่าเนี่ยคนมักผักเนาะผักบุ้งป้าลวกพี่น้องอืมอืมตำแจ่วยุ่งข้างส้มตำส้มตำขนมจีนเอาซิมเบิงเบิดมือบ่ได้กินข้าวจมอีกคือเก่าค่ำเก่ามาซิมเบิ่งอืมอืมใส่กุ้งแห้งพร้อมพี่น้องกุ้งแห้งซื้อร้านไทยน่ะแพงแพงอืมอืม <coughs> เส้นนุ่มๆพี่น้องอืมอ่ะอืมอืมอืมผักลวกพี่น้องผักบุ้งที่เหลือป้าลวกอยู่อันนี้บ่แม่นเด้ออืมอืมหิวตาได้เนาะเบิดมือบ่ได้กินข้าวโอ้ยแต่งานอืมอืมทำแต่งานอืม